กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300
สมุทรสงครามวันนี้พร้อมสู้
สิงห์บุรีสู้
สวัสดีครับแล้วนะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านนะครับเป็นการประชันนะครับเดี๋ยวจะหาทีมที่ 4 ทีมสุดท้ายที่เข้าไปสู่รอบที่2
ครับ
ฝั่งผมจากสมุทรสงครามน้องลูกปัด
เป็นนักร้องค่ะ
ที่
โรงเล่าแสงจันทร์ค่ะ
แนวอะไร
วาไรตี้ค่ะ
ทุกแนวร้องอะไรได้หมด
ทุ่ง
สากลก็ได้
สากลได้เพลงเดียว
เพลงอะไรเพลงสากล
Jingle Bell Jingle Bell
Jingle Bell ทำงานแล้ว
ลูกเซล
เป็นนักร้องเหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่เราร้องเพลงของ
ผ่องศรีวรนุช
เพราะอายุ 22 ร้องผ่องศรีวรนุช
กอดหมอนนอนหนาว
เคิร์มเลยครับ
ถือว่าอายุน้อยแต่ร้องผ่องศรีได้
เสียงบาดใจเสียงบาดใจ
โอ้นักร้องสองคนแล้วนะ
สองคนแล้ว
นัทอย่าบอกว่านักร้องอีกคนนึง
เรียนม.4
ประกวดร้องเพลงอะไรไหม
เคยค่ะเคยประกวดตามรายการแล้วก็บางทีก็ประกวดงานประจำจังหวัดอะค่ะ
นี่คนสมุทรสงครามแท้ พูดนี่มีเมโลดี้ตลอดเวลาอยากจะบอกให้เสียงเพลงอยู่ในหัวใจเว้ย อายุเท่าไหร่ลูก
16ค่ะ
16 เองยังเนิร์ดได้ขนาดนี้ แต่20แล้วเอ้ยฟังกันไม่ออกเลย
ดีน่ารักดีเสียงเนี้ยแหละดีแล้ว
ยังเรียนอยู่
โอเคสิงห์บุรีสงกรานต์เกิดวันสงกรานต์
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะเรียนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี
นาฏศิลป์ลำอะ
ขับร้องเพลงไทยเดิม
ขับร้องเพลงไทยเดิม
สักนิดนึง ตกใจหมดนึกว่าไฟไหม้
บ้าเหรอเพลงไทยเดิม
ผมนึกว่าหมอ
ไม่ใช่หวอ เฮ้ย
อ้าว
ลำดวน
ใครลำดวนเป็นใคร
ลำดวนก็หมายถึงเหมือนหมายถึง
คนหนึ่ง
จะดวน
เดี๋ยว
ไม่ไปไหนเลย
มันไม่มีเนื้อเลย นานมากนานมากเลย
ไทยเดิมก็เป็นอย่างนี้
เกี่ยวอะไรเนี่ยลำดวนเลย
ก็ขุนแผนนะคะสั่งลานางวันทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขุนแผนสั่งลานางวันทอง
ค่ะ
ลำดวนเป็นมันเกี่ยว
ผู้หญิงไทย
สั่งลานางวันทองถามว่าลำดวนมาทำไม
สรรพนามแทนผู้หญิง
แต่ว่าถ้าไม่ขัดมันก็จะจบแล้ว
โอเคนะ โอเคนะลุง นี่ครับผมขอเสนอนางแบบ
นอกจากเธอจะเป็นนักร้องแล้วเธอยังเป็นนักวิ่งมาราธอนอีกด้วย
100 เมตรค่ะ
อ๋อวิ่ง100 เมตรเดี๋ยวเราอ่ะ
ไม่ได้หรอกต้องวิ่งมาราธอน
ถามจริง
จริง
ขาไม่หักเหรอลูก
หนักกี่กิโล
38 38ค่ะ
หน่อยนะลูก
ถ้าเกิดน้องเป็นปลาช่อนก็เหมือนปลาช่อนที่โดนกินแก้มไปแล้วนะ เหลือตัวน้อย
ตัวเล็กมากลูกเนี่ย
นี่ต้องอย่างนี้แข็งแรงเอิร์ธ14
อายุ14เหรอ
ตัวอย่างนี้แหละลูกผมก็เท่านี้แหละ
เป็นพระเอกลิเกด้วย
เป็นพระเอกลิเกด้วยลิเกดิ
เอาสักนิดหนึ่ง
ลำดวน
ลำดวนของหนู
ลำดวน
พี่เขาหลอนไปแล้วลำดวนเนี่ย
พระเอกไว้ใส สไตล์คอนเสิร์ตขอแจ้งเกิดร้องประกาศรับเอิร์ธเอาไว้อยู่ในประวัติ ฝากชื่อธนวัฒน์พรสวัย มีงานเชิญมาเจ้าภาพเมตตาเป็นมิตรธนวัฒน์ชื่นจิต เต็มใจ
โอเคมาดูแผ่นป้ายครับแชมพูสมุนไพรเทียร่าพัดลมนีร่าพานาโซนิกลักโซเกอร์สควาเลนเซรั่มครีมแอทแทกอีซี่ควิกเฟมิลี่กล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวีไคเตอร์ออกซี่และอาโมทินเจล
เป๊ปซี่ AJDVD Home Theater 7-Eleven ผ้าอนามัยลอรีเอ บีควิกแว่นท็อปเจริญ โรซ่าพร้อมและยาแก้ไอเฟรมเม็กซ์ครับ
Battle คู่ที่ 1 ทีมสมุทรสงครามเลือกป้ายสโนว์เกิร์ลเซรั่มครีมเจอกะเหว่าทีมสิงห์บุรีเลือกป้ายบีควิกเจอลูกนัดในเพลงสุดฤทธิ์สุดเดช
อ้าวสุดฤทธิ์สุดเดชดนตรีมา
ตอบมันหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ ตอบมันหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจกับตายกับเสียคนหากว่าใคร เข้ามาหลอกยังพอจะหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันรอผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดแล้วแค่สุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี เลยมาตั้งนานก็เพิ่งจะรู้ ลองคิดดูกันเลยยังช้ำใจ เจอกับคำตอบที่มันเลวร้ายใจไม่เท่าไรเจ็บใจเท่านั้นเลยหากว่าใคร ผู้มันหลอก ยังพอจะหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดแล้วแค้นสุดเขตสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดเขตสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดีคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดเขตสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใครจะสุดฤทธิ์สุดเดชถูกใจกรรมการได้มากกว่ากันสมุทรสงครามหรือสิงห์บุรี
แววน้องจะดูเงียบๆเรียบๆง่ายๆครับแต่พอเพลงขึ้นมาปุ๊บโอ้โหปลาทูขนองเลย
ถูกใจ
แต่ของผมกาเหว่านี่ขอโทษนะจ๊ะ
ทำไมฮะ
ลูกกอกขนองเดชค่ะ
แต่ว่าที่ให้น้องกระเหว่าเพราะว่า
สิงห์บุรี
38 กิโลกรัมแต่ว่าพลังสู้ได้อะ
ใ
ช่ไหม
เสียงร้องโอเคแต่ลีลามันยังไม่ใช่มันยังไม่ได้เลยอะ
เธอเป็นสมุทรสงครามฉันเป็นสิงห์บุรีเอง
ใช่
นี่ขนาดยังไม่ร้องนะ
ผมไม่ต้องร้องแล้วแหละแค่ intro สติก็ไม่อยู่กับตัวแล้ว
ก็เลยต้องมาให้ตรงคะแนนเสียงนี่แหละค่ะก็คิดว่าลูกนัทเนี่ยเสียงน่าจะเข้ากับเพลงนี้ได้มากกว่า
พลังเสียงดีทั้งคู่แต่พอร้องออกมาแล้วเนี่ยวิธีร้องของลูกนัทเนี่ยเขาชัดถ้อยชัดคำ
อ๋อ5 คะแนนแรกเป็นของสมุทรสงคราม
battle คู่ที่2เซลปะทะสงกรานต์ในเพลงพกเมียมาด้วยเหรอ
พกเมียมาด้วยเหรอนะครับเชิญ
พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอชักพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยเอาแม่มาแค่เนี้ยต้องพกเมียมาด้วย อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งละแม่ดันกระเตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์
เมียมือจะพกเอามาทำไมงั้นไม่เก็บเอาไว้ ไปไหนเป็นโสดหล่อจริงอันหน้าปลิงหน้าโปรดหล่อจังอันหน้านังยังสดแม้ถ้ามีรีโมทจะกดเอามาคนเดียวเสียดายจริงเชียวไม่น่าพกมาด้วย
หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้เดียไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างละขึ้นเขาลงห้วยก็ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยละ
อยากมีเมียติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยอัลลอฮ์ได้หุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มี จะจับตรีตราเสียดายเงินดอก ไม่น่าพกเมียมา
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
พกเมียมาด้วยเหรอชักพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
แม่มาแค่เนี้ยต้องพกเมียมาด้วย
มาดูกันครับว่า สิงห์บุรีหรือสมุทรสงคราม
บอกตรงเลือกยากมาก
เลือกยากดีทั้งคู่ไหม
ดีทั้งคู่มากฮะทั้งร้องทั้งเต้นแต่สงกรานต์เนี่ยมันรู้สึกว่ามันกลุ้มกลิ่มกำลังน่ารัก
ผมชอบเสียงของน้องสงกรานต์ก็เลยเลือก
เพลงนี้เดียนตัดสินใจจากท่านี้เลยนะคะไอ้สงกรานต์นี่เขาเตะไปดังป้าบป้าบแสดงว่าเนื้อนี่แน่นมากป๊อปป๊อปป๊อปแล้วเขาเวลาก็ออกท่าทางสงกรานต์ดูจะเป็นธรรมชาติ
ชอบทางด้านนู้นมากกว่าแล้วว่างั้นเถอะ
น้องเซลเนี่ยดูเล่าร้อนดูบุกดูเหมือนเล่นกับไฟเผอิญพี่ชอบเล่นกับไฟ
สุดยอดทั้งคู่เลย
เก่งทั้งคู่
แต่ต่างแนวกันนะฮะน้องสงกรานต์เนี่ยเขาเรียนไทยเดิมมาถูกไหมครับ
ใช่
นิสัยการร้องจะค่อนข้างเรียบร้อยละเอียดกว่าแต่น้องเซลเนี่ยเขาร้องแล้วมันรู้สึกจริง ๆ ว่า แหม เสียดายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ไหม อย่างเงี้ยผมเรียกว่าเป็น entertainer คือร้องแล้วสามารถทำให้ผู้ที่ชมหรือดูอยู่เนี่ยรู้สึกเห็นภาพตามไป
ชอบมากกว่านะเป็นการส่วนตัว
เป็นอันว่าตอนนี้นะครับสิงห์บุรีกลับมานำ10-5 ครับ เดี๋ยวกลับมาดูนะครับสิงห์บุรีเจอสมุทรสงคราม
สมุทรสงครามครับ
ไม่ยอมก็บ้าแล้วจอดไม่ต้องแจ้วปล่อยไปเลยตามหา
คุณตูคุณแมวคุณแววคุณแดงคุณเก๋คุณเก่ง
หนูได้เป็นคนที่ลุกเล่นแพรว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 มาก ทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่ง
ไม่มีความเป็นลิเกหลงลิเก
ร้องชัดเลยว่างั้น
คือแยกแยะเป็นครับไม่เหมือนบางคนแยกแยะอะไรไม่ค่อยเป็น
สมุทรสงครามนี่รู้เลยว่าชอบสงคราม
ทำไมเหรอ
บุกทุกคน
มาถึงช่วงจับชิ้นส่วนกับ iMobile มอบโชคทองทุกสัปดาห์ แจกสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทสัปดาห์ละ 20 รางวัลนาน 15 สัปดาห์แจกจริงรวม 300 เส้น สำหรับผู้โชคดีในวันนี้นะครับที่จะได้รับสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทจำนวนถึง 20 รางวัลสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับจะเป็นใครมาดูกันเลยนะครับผู้โชคดีเป็นใครครับ คุณก็สามารถร่วมสนุกกับ iMobile ง่ายๆนะครับเพียงคุณพิมพ์ข้อความคำว่า IM แล้วก็ตามด้วยหมายเลข IMEI โทรศัพท์ทั้ง 15 หลักนะครับซึ่งดูได้จากบนกล่องสินค้าแล้วก็ส่งมาที่ 489 0011 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2558 ครับส่งกันเข้ามานะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้โชคทองจาก iMobile
สนับสนุนโดยสมาร์ทโฟนจาก iMobile AJ DVD Home Theater บัญชี TMB ธุรกรรมทำฟรี ฟิล์มกันรอยโฟกัส แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิและโปรตีนไหม เฟลมเม็กซ์มีตัวยาคาโบซิเทอีนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน